สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พวกเรามาจากโรงเรียนบุญวาทย์วิทยาลัย อำเภอเมืองจังหวัดลำปาง วันนี้เรามานำเสนอโครงงานวิทยาศาสตร์ สาขาวิทยาศาสตร์ประยุกต์ เรื่องเครื่องเตือนน้ำเดือด สมาชิกผู้จัดทำวิจัยมีผม เด็กชายกานต์ กอบพานิชกุล
ผมเด็กชายภัคพล รัตนเสถียรกุล
ผมเด็กชายพยุชพร ชายสมุทร ที่มาและความสำคัญ ปัจจุบันโลกได้พัฒนาเทคโนโลยีต่างๆ เพื่อมาอำนวยความสะดวกแก่ประชาชน แต่มีบางนวัตกรรมที่ยังพัฒนาได้ไม่มาก เช่น การแจ้งเตือนเกี่ยวกับอาหาร ซึ่งการทดลองนี้จะสามารถช่วยอำนวยความสะดวกและป้องกันการเกิดอันตราย ซึ่งเกิดจากการประกอบอาหารได้ คำถาม เครื่องเตือนน้ำเดือดที่ใช้เซ็นเซอร์วัดอุณหภูมิและความชื้น DHT11 และใช้บอร์ด Arduino Uno R3 SMD สามารถใช้งานได้จริงและมีประสิทธิภาพหรือไม่ วัตถุประสงค์ เพื่อสร้างและพัฒนาเครื่องเตือนน้ำเดือด สมมติฐาน เครื่องเตือนน้ำเดือดสามารถแจ้งเตือนได้ ตัวแปร ตัวแปรต้น อุณหภูมิและความชื้น ตัวแปรตาม ประสิทธิภาพการวัดค่าอุณหภูมิและความชื้น ขอบเขตการศึกษา 1. ใช้บอร์ดไมโครคอนโทรลเลอร์ Arduino Uno R3 และใช้โปรแกรม Arduino ในการเขียนโปรแกรม 2. ใช้เซ็นเซอร์วัดอุณหภูมิความชื้น DHT11 3. เครื่องเตือนน้ำเดือดสำหรับน้ำเปล่าเท่านั้น 4. นำเครื่องเตือนน้ำเดือดมาลองวัดอุณหภูมิว่าตรงกับตัวมาตรฐานแค่ไหน 5. ปรับแต่งตัวเครื่องให้มีความเที่ยงตรงที่สุด วัสดุที่ใช้ในการทดลอง 1. เซ็นเซอร์วัดอุณหภูมิและความชื้น DHT11 2. Arduino Uno R3 SMD 3. เทอร์โมมิเตอร์ 4. ลำโพง Buzzer Module 5. บีกเกอร์ขนาด 2,000 มิลลิลิตร 6. ฮอตเพลต 7. น้ำเปล่า 400 ถึง 1,600 มิลลิลิตร
การทดลอง ตอนที่ 1 การเก็บข้อมูล 1 เขียนโปรแกรมด้วยโปรแกรม Arduino เพื่อวัดค่าอุณหภูมิและความชื้น โดยใช้เซ็นเซอร์วัดอุณหภูมิและความชื้น DHT11 2. ต้มน้ำ 400 มิลลิลิตร ด้วยบีกเกอร์ขนาด 2,000 มิลลิลิตร 3. ติดตั้งเซ็นเซอร์ที่ด้านบนขอบบีกเกอร์ เพื่อวัดค่าอุณหภูมิและความชื้น 4. บันทึกค่าอุณหภูมิและความชื้นที่วัดได้จากเซ็นเซอร์แบบเดิม 3 ครั้ง 5. ทำซ้ำโดยเปลี่ยนปริมาตรน้ำเป็น 600 800 1,000 1,200 1,400 และ 1,600 มิลลิลิตร ตอนที่ 2 การสร้างเครื่องเตือนน้ำเดือด ซอฟต์แวร์ การเขียนโปรแกรมด้วยโปรแกรม Arduino 2. กำหนดเงื่อนไขในการแจ้งเตือน โดยกำหนดให้เมื่อค่าอุณหภูมิมีความมากกว่าเท่ากับ 51 องศาเซลเซียส และค่าความชื้นมีค่ามากกว่าเท่ากับ 98% โมดูลเสียงจะทำงานและมีเสียงเตือนดังขึ้น ด้านฮาร์ดแวร์คือ การนำทุกอย่างมาประกอบกัน ตอนที่ 3 ทดสอบเครื่อง 1. ต้มน้ำ 400 มิลลิลิตร ด้วยบีกเกอร์ขนาด 2,000 มิลลิลิตร 2. ติดตั้งเซ็นเซอร์ที่ด้านบนของบีกเกอร์เพื่อวัดค่าอุณหภูมิและความชื้น 3. บันทึกค่าอุณหภูมิและความชื้นที่วัดได้จากเซ็นเซอร์แบบเดิม 3 ครั้ง 4. ทำซ้ำโดยเปลี่ยนปริมาตรน้ำเป็น 600 800 1,000 1,200 1,400 และ 1,600 มิลลิลิตร
ผลการวิจัย ตอนที่ 1 การเก็บข้อมูล ตารางที่ 1 เป็นตารางที่แสดงค่าข้อมูลและความชื้นของน้ำเดือด ที่วัดได้จากเซ็นเซอร์ DHH11 ที่ปริมาณน้ำต่างๆ จากตารางที่เห็นนี้พบว่าที่ปริมาณน้ำต่างๆ ค่าความชื้นมีค่าเท่ากันที่ 98% และค่าอุณหภูมิมีค่าใกล้เคียงกันเช่นกัน เมื่อเฉลี่ยแล้วจะมีค่าเท่ากับ 51.38 องศาเซลเซียส ตอนที่ 2 การสร้างเครื่องเตือนน้ำเดือด 1. ซอฟต์แวร์ ข้อมูลที่ได้จากตอนที่ 1 นำมากำหนดเงื่อนไขในการแจ้งเตือน โดยกำหนดให้เมื่อค่าอุณหภูมิมีค่ามากกว่าหรือเท่ากับ 51 องศาเซลเซียส และค่าความชื้นมีค่ามากกว่าหรือเท่ากับ 98% โมดูลเสียงจะทำงานและมีเสียงเตือนดังขึ้น 2. ฮาร์ดแวร์ การประกอบเครื่องที่ ตอนที่ 3 การทดสอบเครื่อง ทดสอบเครื่องเตือนน้ำเดือดที่ปริมาตรน้ำ 400 600 800 1,000 1,200 1,400 และ 1,600 มิลลิลิตร ที่ปริมาตรน้ำละ 3 ครั้ง พบว่าเครื่องเตือนน้ำเดือดสามารถแจ้งเตือนเมื่อเกิดน้ำเดือดได้ทุกครั้ง คิดเป็น 100% สรุปผลและอภิปรายผลการทดลอง 1. การเก็บข้อมูล จากการเก็บข้อมูลอุณหภูมิและความชื้นของน้ำเดือดที่วัดได้โดยใช้เซ็นเซอร์ DHT11 พบว่าที่ปริมาณน้ำต่างๆ ค่าความชื้นมีค่าเท่ากันที่ 98% และค่าอุณหภูมิมีค่าใกล้เคียงกัน เมื่อเฉลี่ยแล้วมีค่าเท่ากับ 51.38 องศาเซลเซียส 2. การทดสอบเครื่อง จากการทดสอบพบว่าเซ็นเซอร์สามารถวัดอุณหภูมิและความชื้นได้ และเครื่องเตือนน้ำเดือดที่สร้างขึ้นสามารถแจ้งเตือนได้จริงเมื่อน้ำเดือด โดยเครื่องสามารถทำงานได้ตามเงื่อนไขข้อมูลที่ผู้จัดทำได้เขียนโปรแกรมไว้ คือ เมื่ออุณหภูมิวัดค่าได้มากกว่าหรือเท่ากับ 51 องศาเซลเซียส และวัดความชื้นได้ค่าเท่ากับ 98% โมดูลเสียงจะทำงานและมีเสียงเตือนดังขึ้น ข้อเสนอแนะ 1. ควรสร้างอุปกรณ์ให้มีขนาดเล็กลงเพื่อสะดวกต่อการใช้งานมากขึ้น 2. พัฒนาอุปกรณ์ให้มีการใช้งานที่หลากหลายมากขึ้น กลุ่มเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ